สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Kosol Channel นะครับ วันนี้รีวิวสดๆ เช่นตามเคยนะครับ วันนี้จะมีของมารีวิวในตรงนี้คือ คอมพิวเตอร์นะครับรุ่นยี่ห้อ ASUS นะครับ แต่จะแถมกระเป๋ามาด้วยนะครับ ทั้งเซตเลยนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ นะเดี๋ยวผมจะรีวิวแกะให้ดูเลยนะฮะ นี่คือ Notebook นะครับ นี่ เป็น ASUS นะครับ Vivobook นะครับ นี่ครับ ของแถมก็จะมีอะไรบ้าง มีแผ่นรองนะครับ แผ่นรอง แล้วก็ จะมี เมาส์ แล้วก็สาย นะครับ สายไฟต่อ กระเป๋าก็สวยงามมากเลยนะครับ มีแถมหมดเลย นะครับแหม แค่กระเป๋าก็ ผมว่าระดับนี้ก็แพงมากแล้วนะครับ แล้วมาดู ในตัวโน้ตบุ๊กเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ โน้ตบุ๊กนะครับ คือรุ่นนี้คือ รุ่น ASUS นะครับ เป็นรุ่นที่พกพาสะดวกสบายนะครับ นะพอเปิดมาดูรูปลักษณ์ดีไซน์สวยงามมากเลยนะครับ ในตรงนี้นะครับเป็นฮาร์ดดิสก์แบบใหม่นะครับ ซึ่งผมเคยใช้มาตลอด นะครับ แต่วันนี้ซื้อมาใหม่เพราะว่าต้องใช้งานนะครับ ใช้ทำงาน เพราะว่าฮาร์ดดิสก์แบบใหม่คือ เวลาเราเปิดเครื่องมาไม่ต้องบูตอะไรมากมาย มันเปิดขึ้นได้ทันทีเลย นะครับ เดี๋ยวเราค่อยลองนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดู ลองเปิดเลยแล้วกัน นะครับ อันนี้คือหน้าตานะ เปิดปุ๊บ ทุกครั้งมันแบบมีตัวหนังสือภาษาอังกฤษ อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ รอโหลดปุ๊บ ตอนนี้จะ ASUS ปุ๊บ จะเข้าทันทีเลย เนี่ยเห็นไหมครับ โอ้โห เข้าทันทีเลยนะครับเนี่ย ง่ายมากเลยนะครับ ตอนนี้ เผอิญ ลืมไปนะครับ แฟนผมตั้งรหัสไว้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมบล็อกเขาว่าใส่พินรหัสเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็เข้าไปบูตโอ้โห เร็วมากๆเลยนะครับ อันนี้คือหน้าตาเนาะ ทำอะไรเร็วมากๆเลย นะครับแล้วมาดูแป้นพิมพ์นะครับ มีโอ้โห ตัวสอนดูง่ายมากเลย ที่จริงมันจะมีไฟด้วยนะ อาจจะมีที่จริงเนี่ยเขาบอกว่าจะมีตัวเลขตรงนี้นะครับ แต่ แฟนผมเนี่ยบอกว่า อยากได้เครื่องเล็ก ผมคิดใจเครื่องเล็กมันก็ดีหน่อยพกพาได้ง่ายนะครับ จริงๆมีปุ่มตัวเลขเนี่ย ถ้าเราใช้สำหรับไว้พิมพ์งานอะไรเร็วๆเยอะๆเนี่ย ก็สมควรมีนะครับ แต่เรารู้ว่าเราใช้งานแบบไหน นะครับ อยากได้แบบเล็กกระทัดรัดก็เอาประมาณนี้พอ เวลาพิมพ์ตัวเลขก็พิมพ์นี้มันก็ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ช้ามากเกินไปนะครับ นะถ้าใครอยากทำพิมพ์งานก็ต้องมากกว่าเดิม มาดูสเปคนะครับ เนี่ยเป็นรุ่น Core i5 นะครับโอ้โห รุ่นนี้คือว่าสเปคสูงเลยนะครับ นี่ ASUS นะครับ นะรายละเอียดคอมจริงๆเนี่ยผมอาจจะไม่รู้ อะไรมากมายนะครับแต่ที่แน่ๆคือรุ่นนี้ดีมากๆเลยนะครับเป็นฮาร์ดดิสก์แบบใหม่512 จิกนะครับ แรกว่าจะ 1000K 1000 จิก แต่เขาบอกว่าคือรุ่นนี้รุ่นใหม่ 1000 จิกคือรุ่นเก่า เวลาบูตมาจะมีตัวหนังสือขึ้นมาแต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ เข้าได้ง่ายเลย เวลาพิมพ์เข้า อินเทอร์เน็ตปุ๊บ เร็วมากเลยนะครับ นะฮะโคตรเร็วเลย นะทำอะไรดู YouTube ดู YouTube แล้วกัน นะครับ ดูอะไรดี เวลาเราดูของใคร เคโอป้าก็ได้เอาดูไปปุ๊บ
Writing's not that easy, but Grammarly can help.
โอ้โห
This sentence is grammatically correct,
เร็วมากๆเลยนะครับ
but it's wordy and hard to read. It undermines
เอาประมาณนี้พอนะครับ วันนี้ก็เป็นการตัดสินใจของท่านผู้ชมละผมชอบอย่างเดียวอันนี้คือกล้องเนี้ยผมว่านะทุกคนเนี่ยใช้เกือบไม่ได้ใช้เลยนะแต่น่าจะมีคนใช้แบบว่ายุค อะไรนะที่ เปิดกล้องนะส่วนมากเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยใช้เมื่อก่อนใช้เยอะมากเลยนะครับแต่ที่ผมชอบมากสุดคือดีไซน์ สวยมากเดี๋ยวผมชอบตรงเนี้ย มันไม่ใช่มีฐานนะครับ บางครั้งเนี่ยเวลาเราวางเนี้ยมันจะร้อนนะครับมันจะแนบเลย แต่ตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะไม่แนบนะครับ นะ มันเป็นช่องระบายเลยตรงเนี้ยกลายเป็นทำให้มัน ไม่แนบกับพื้นให้ไม่ให้ เกิดความร้อนต่อเครื่องมากเกินไป นะผมชอบประมาณนี้ นะครับ โอ้ดีมากๆเลยนะครับ บูทอะไรดีมากราคาเลยครับ ที่จริงมัน 20,000 กว่าบาทนะครับ แต่ลดราคาเหลือ10,000 กว่าบาท 18,000 กว่าบาทนะครับ ผมชอบมากชอบมากจริงนะครับ เดี๋ยวขอ shutdown ก่อนนะครับ เนี่ย shutdown ก็เร็วนะครับ คือเครื่องเนี่ยทุกอย่างเนี่ยสเปคดีมากเห็นไหมครับดับเลย แล้วเราก็ปิด พกพาง่ายครับจับมาอย่างเงี้ย โอ้สบายครับเล็กกระทัดรัดสีสวย แล้วก็ เป็น เขาเรียกว่าสเตนเลสหรืออลูมิเนียมหรือเปล่า ไม่ใช่เป็นพลาสติกนะครับ ดูครับ เสียงก็อยู่ข้างล่างดังมากเลยนะครับ อย่างเมื่อกี้ลองเปิดลองเมื่อกี้นะครับ นะ นี่คือคอมพิวเตอร์ Notebook Asus Vivobook นะครับ ก็เป็นการตัดสินใจอย่างหนึ่งนะครับ รีวิวมาให้กับท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับ กับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กตรงนี้นะครับ โอเค ถ้าชอบฝากกดติดตามช่อง Kosol Channel ด้วยกันกับรีวิวสดๆนะครับ เจอคลิปหน้านะครับ มีอะไรมาฝาก ของดีมาฝาก จะรีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ